สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าโลกธุรกิจทุกวันนี้การแข่งขันมันดุเดือดเหลือเกิน วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คือปี 2569 เนี่ย ภูมิทัศน์ธุรกิจของไทยเรากำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกโฉมเลย ด้วยพลังของเทคโนโลยี เราจะมาดูกันครับว่าจากสมรภูมิรบทางธุรกิจที่เลือดสาดที่เราเรียกกันว่า Red Ocean เนี่ย ธุรกิจไทยจะกางใบเรือออกไปสู่มหาสมุทรแห่งโอกาสใหม่ หรือที่เรียกว่า Blue Ocean ที่ยังว่างเปล่าและกว้างใหญ่ไพศาลรออยู่ได้ยังไง คำพูดของคุณธีรพันธ์เหลืองนฤมิตชัยจาก TCC Tech นี่คือ โอ้โห เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ คือแทนที่จะมองว่าตลาดมันมีแต่การแข่งขันที่ต้องแย่งชิงกัน เขากลับมองเห็นมหาสมุทรแห่งโอกาส ที่เป็นผืนน้ำสีครามรออยู่ เป็นตลาดใหม่ที่ยังไม่มีใครเข้าไปจับจอง และนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ครับ ปี 2569 เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ การทำ Digital Transformation มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือความจำเป็น เป็นเรื่องของการอยู่รอดและเติบโตของทุกๆ ธุรกิจในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ มันไม่ได้มีแค่เทรนด์เทคโนโลยีอันใดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับ แต่มันคือการมาบรรจบกัน คือการมาเจอกันของเทคโนโลยีเจ๋งๆ หลายตัวพร้อมๆ กัน ไม่ว่าจะเป็น AI Cloud หรือ 5G ที่ทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันจนเกิดเป็นระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ใหม่ขึ้นมา ที่พร้อมจะให้เราสร้างนวัตกรรม และเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลย เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เครื่องมือชุดแรกกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างที่จะช่วยให้ธุรกิจสร้างและปรับตัวในยุคใหม่นี้ได้ ที่สำคัญคือต้องเร็วขึ้นและฉลาดขึ้น ชนิดที่ว่าพลิกเกมกันเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ตัวนี้ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือ Low Code Development ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนการสร้างแอปพลิเคชันด้วยการต่อเลโก้เลย เราสามารถลากๆ วางๆ ส่วนประกอบต่างๆ ที่ต้องการเพื่อสร้างเป็นโซลูชันขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดอะไรที่มันซับซ้อนวุ่นวาย แค่นี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า มันทำให้การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันเร็วขึ้นกว่าเดิมขนาดไหน แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ เพราะมีการคาดการณ์กันว่าตลาดแพลตฟอร์ม low code ทั่วโลกเนี่ยจะโตเฉลี่ยต่อปีสูงถึง 22.8%โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป แต่มันคือการปฏิวัติวงการเทคโนโลยีของจริงเลยล่ะครับ และธุรกิจจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ชัดเจนมากครับ 1 เลยคือเร่ง speed การพัฒนาแอปได้แบบสุดๆ 2 คือมันเปิดโอกาสให้พนักงานที่ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยสามารถลุกขึ้นมาสร้างเครื่องมือหรือโซลูชันของตัวเองได้ แล้วก็ยังมีการประสานเรื่อง DevSecOps หรือการเอาความปลอดภัยเข้าไปอยู่ในกระบวนการพัฒนาตั้งแต่ต้นเลย และที่สำคัญมากๆในบ้านเราก็คือ มันช่วยให้การทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เนี่ยถูกต้องและง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปก็คือระบบ ERP ยุคใหม่ ที่เรียกว่า Composable ERP คือลืมภาพ ERP แบบเก่าๆ ที่ทั้งใหญ่ ทั้งอุ้ยอ้าย ปรับแก้อะไรก็ยากไปได้เลยครับ เพราะระบบใหม่นี้มันยืดหยุ่นมาก เหมือนเราเอาโมดูลต่างๆ มาประกอบกัน อยากปรับเปลี่ยนกระบวนการตรงไหนก็ทำได้ง่าย แถมยังเสริมพลังด้วย RPA หรือหุ่นยนต์ซอฟต์แวร์ ที่จะเข้ามาช่วยทำงานซ้ำๆเดิมๆ ที่น่าเบื่อให้เราแบบอัตโนมัติ แล้วพลังของระบบอัตโนมัติเนี่ยมันมหาศาลจริงๆนะครับ เพราะมีการคาดการณ์ว่าตลาด RPA ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกบ้านเรา จะมีมูลค่าสูงถึง 7.7 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2573 คิดดูสิครับว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่ขนาดไหนสำหรับคนที่นำเทคโนโลยีนี้มาปรับใช้ได้ก่อน สรุปง่ายๆก็คือว่าระบบ ERP สมัยใหม่เนี่ยมันช่วยให้ธุรกิจปรับตัวได้เร็วมาก ลดการพึ่งพานักพัฒนาที่ต้องเขียนโค้ดเก่งๆ แล้วก็ใช้ระบบอัตโนมัติมาช่วยลดงานที่ไม่จำเป็น และผลลัพธ์สุดท้ายที่ทุกคนต้องการก็คือ การลดต้นทุนการดำเนินงาน และเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวม นี่แหละครับ คือหัวใจของการแข่งขันในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ทีนี้พอเรามีเครื่องมือดีๆ ในการสร้างโอกาสใหม่ๆ แล้ว อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกราะป้องกันครับ เพราะความปลอดภัยไซเบอร์ในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการตั้งรับแล้วนะครับ แต่มันคือการสร้างความมั่นใจ เพื่อให้เรากล้าที่จะออกไปสำรวจมหาสมุทรแห่งโอกาสได้อย่างไร้กังวล คือแนวคิดความปลอดภัยแบบเดิมๆ ที่เหมือนเราสร้างกำแพงล้อมรอบบริษัทเนี่ยมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ในยุคที่ทุกอย่างอยู่บนคลาวด์มี IoT เต็มไปหมด ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนมาใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Zero Trust ซึ่งตั้งอยู่บนหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือ ไม่เชื่อใจใคร ตรวจสอบทุกครั้ง ไม่ว่าใครหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่พยายามจะเข้ามาในระบบของเรา จะต้องถูกตรวจสอบตัวตนอย่างเข้มงวดเสมอ ไม่ว่าจะมาจากข้างในหรือข้างนอกก็ตาม แล้วความสัมพันธ์ของเรื่องนี้มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขเลยครับ เพราะตลาดความปลอดภัยไซเบอร์ในประเทศไทยเรา คาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 894 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2573 ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยครับว่า ธุรกิจบ้านเราตระหนักถึงความเสี่ยงดี และพร้อมที่จะลงทุนเพื่อป้องกันตัวเองอย่างจริงจัง และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมการป้องกันถึงสำคัญมาก ก็เพราะว่าโอกาสที่รออยู่ข้างหน้ามันใหญ่กว่านั้นเยอะ ตลาดเมืองอัจฉริยะหรือ smart city ทั่วโลกเนี่ยคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 3.76 ล้านล้านดอลลาร์ เห็นไหมครับว่าการมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง มันก็เหมือนการมีตั๋วที่จะพาเราไปปลดล็อกโอกาสอันน่าทึ่งนี้ได้ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของมหาสมุทรดิจิทัลแห่งใหม่นี้เลย นั่นก็คือ โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน เริ่มกันที่เรื่องที่โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นั่นก็คือประเทศไทยเราตอนนี้มีความครอบคลุมของเครือข่าย 5G มากกว่า 95%ของประชากรไปแล้ว นี่คือรากฐานด้านการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งมาก และพร้อมสำหรับอนาคตจริง ๆ ต่อเนื่องกันเลยครับกับการลงทุนใน Data Center ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบแล้วมันก็คือสมองของเศรษฐกิจดิจิทัลนั่นเอง ตลาด Data Center ของไทยเรา คาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 3.19 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2573 เลยทีเดียว และสุดท้ายครับคือการเติบโตของเทคโนโลยี SD-WAN ที่ 10.1%ต่อปี ซึ่งถ้า Data Center คือสมอง SD-WAN ก็เปรียบได้กับระบบประสาทครับที่คอยบริหารจัดการเครือข่ายทั้งหมด ให้มันไหลลื่นมีประสิทธิภาพ และชาญฉลาดมากขึ้น คือตัวเลขโครงสร้างพื้นฐานที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันคือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆ ที่จะขับเคลื่อนทุกอย่างเลย ตั้งแต่เมืองอัจฉริยะอุปกรณ์ IoT นับล้านล้านชิ้น ไปจนถึงบริการดิจิทัลต่างๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเราทุกคนสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็น่าจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ ว่าเทรนด์ต่างๆ ที่พูดมาเนี่ยมันไม่ได้แยกจากกันเลย แต่มันกำลังเชื่อมโยงกำลังผสานพลังกันเพื่อสร้างมหาสมุทรสีครามแห่งใหม่ขึ้นมาสำหรับธุรกิจไทยโดยเฉพาะ ถ้าจะให้สรุปเป็นพิมพ์เขียวเลยนะครับสำหรับปี 2569 เนี่ยมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ 1 คือสร้างให้เร็วขึ้นด้วย Low Code 2 คือดำเนินงานอย่างชาญฉลาดขึ้นด้วย ERP และ RPA 3 คือป้องกันให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย Zero Trust และ 4 คือเชื่อมต่อได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วย 5G และ Data Center ทั้งหมดนี้แหละครับ คือองค์ประกอบสำคัญในการคว้าโอกาสที่กำลังจะมาถึง และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ ในเมื่อคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงลูกใหญ่กำลังซัดเข้ามาขนาดนี้ ธุรกิจของคุณได้เตรียมพร้อมที่จะปรับกลยุทธ์กางใบเรือ และออกเดินทางไปสู่มหาสมุทรแห่งโอกาสใหม่นี้แล้วหรือยังครับ เพราะโอกาสเป็นของคนที่พร้อมเสมอครับ